Traffic Channel TV Online.
โครงการอบรมอาสาจราจรเพื่อสังคมรุ่นพิเศษ เมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมอมรวิวัฒน์ตำรวจภูธรภาคหนึ่ง จัดโดยมูลนิธิจราจร นำโดยพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผล ประธานผู้ก่อตั้งมูลนิธิ และนายพระเอกฤทธิ์นภพา ประธานมูลนิธิจราจรคนปัจจุบัน ในครั้งนี้พลตำรวจตรีธวัชวงศ์สง่า รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านประธานนะฮะ ท่านพระเอก ประธานมูลนิธิอาสาจราจรทีมจราจร รวมถึงพี่ที่พลที่ได้ก่อตั้งนะประธานที่ก่อตั้งมูลนิธิ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับเรื่องอาสาจราจรเนี่ยเป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของกองบัญชาการเองที่ผมรับผิดชอบเรื่องงานจราจรเนี่ยก็ได้ อยากจะพยายามส่งเสริมแล้วก็ผลักดันงานการทำกิจกรรมของอาสา จราจร เพื่อได้มาช่วยเจ้าที่ตำรวจนะครับ ในการที่จะบริหารจัดการเรื่องการจราจร เพราะว่า กำลังตำรวจเองเนี่ยไม่เพียงพอแน่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ก็สังคมเนี่ยได้ตั้งความหวังคาดหวังในเรื่องของการแก้ไขปัญหา เรื่องการจราจรในเรื่องรถติดขัดนะครับ เรื่องการเดินทาง ที่จะต้องปลอดภัยนะครับ การลดอุบัติเหตุต่างๆจำเป็นจะต้องมี อาสานะครับ หรือภาคประชาชนเนี่ย มาช่วยในการทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อพี่น้องประชาชนจะได้เดินทางสะดวกนะครับ อย่างที่เราได้ทราบกันก็คือ ความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ความสำเร็จต่างๆผมว่ามันต้องภาคส่วนจริงๆนะครับ ซึ่งภาคประชาชนก็มีความสำคัญ ที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดในบ้านเราในปัจจุบันนะครับ และการลดอุบัติเหตุด้วย ซึ่งเราก็พยายามทำตรงนี้มาโดยตลอด ก็หวังว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับมูลนิธิจะได้ขับเคลื่อนต่อ นะครับ แล้วก็ขยายสมาชิกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งครับ
มูลนิธิจราจรก่อตั้งเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 โดยท่านพลตำรวจตรีนิพนธ์เจริญผลเป็นผู้ก่อตั้ง และนายพันเอกฤทธิ์นภพาประธานมูลนิธิคนปัจจุบันทำหน้าที่บริหารโดยปฏิบัติงานภายใต้คำขวัญทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจ และมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อการบริการประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง 2. เพื่อช่วยประชาชนรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่อาจเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน 3. เพื่อช่วยงานสาธารณประโยชน์การกุศลกับหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน รวมทั้งได้จัดงานฉลองครบรอบ 10 ปี เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 โดยในวันนี้สมาชิกมูลนิธิจราจร ได้ปฏิบัติงานเกือบทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร และพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จันทบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ ฉะเชิงเทรา ปทุมธานี และนนทบุรี และขอฝากข้อคิดสะกิดใจสักนิดหนึ่งว่า เราจิตอาสาทำด้วยศรัทธา อาสาด้วยใจ ได้ช่วยเหลือประชาชน ทำแล้วไม่ต้องคิดว่าเราจะได้อะไร ทำแล้วประชาชนเกิดความสุขปลอดภัย นั่นคือกำไรชีวิตของเรา โดยมูลนิธิจราจรได้เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างองค์ความรู้ให้กับสมาชิกให้เกิดความพร้อม ในการไปทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานจราจร ในการจัดจราจรให้กับประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผลต่อไป ขอฝากข้อคิดให้สมาชิกมูลนิธิจราจรทุกท่าน ได้พึงตระหนักว่าการจัดการการจราจรและความปลอดภัยทางถนนเป็นสิ่งสำคัญต่อประเทศชาติ จึงขอให้สมาชิกมูลนิธิจราจรทุกท่าน จงภูมิใจว่าเราคือจิตอาสา ทำด้วยศรัทธาอาสาด้วยใจ เพื่อการบริการประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนให้เกิดความสะดวกและความปลอดภัยสูงสุดในการเดินทาง รวมทั้งการทำหน้าที่ของเราก็ต้องให้ความระมัดระวังด้วย
ก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณบริษัทกัสครับกัสตบมือหน่อยครับ แล้วก็พี่น้องอาสาทั่วไปปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ บริษัทกัสนะครับเป็นแม่แรงครับเป็นแม่แบบในการ กัสคือก้าครับกัสวันนี้เขา เป็นจุดเริ่มนะครับทำหนังสือมาที่มูลนิธิจรเพื่อให้เราจัดอบรมนะครับในครั้งนี้นะครับก็เลยเขาเรียกว่าจุดประกายก็เลยเราก็รวม รายงานตัวทีละคนเลยครับ ชื่ออะไรจากบริษัท
สวัสดีครับผมนายสมโภชสินตีครับผม
ครับผมนายธนงศักดิ์เสนพันธ์ครับ จากบริษัทกัสครับ
ผมนายสุชาติอาถานครับบริษัทกัสครับ สวัสดีครับผมนายอำนาจเทพบุญครับผม ครับผมเทพพิทูลกางอิเดชครับจากบริษัทกัสครับ
สวัสดีครับผมนายสมนึกสมุทรวณิชจากบริษัทกัสอินเวสติเกชั่นจำกัดมหาชนครับ
ครับคุณพี่ครับวันนี้มาอบรมจราจรรุ่นพิเศษรุ่น ที่หนึ่งมีความประทับใจอะไรบ้างไหมและจะเชิญชวนเพื่อนฝูงมาอบรมยังไงบ้างครับขอเชิญครับ
ประทับใจครับแล้วได้ช่วยเหลือสังคม แล้วก็ หลายอย่างครับได้ประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ
ครับผม ก็ถ้าสนใจติดต่อที่เบอร์ท่านเบอร์อะไรครับ
เบอร์ 287542 ครับ
โอเคครับขอบคุณครับเชิญนะท่าน ท่านมีความประทับใจในการอบรมครั้งนี้ยังไงบ้างครับ
ประทับใจครับผมเนื่องจากได้มีส่วนเข้าร่วมกับโครงการ อาสาจราจรในครั้งนี้ครับผมมีครั้งแรกครับผม
ครับ
นะครับผมแล้วก็ได้คุณครูวิทยากรที่ให้ความรู้ดีครับผมประทับใจมากครับผมครับ
ครับ ถ้าเพื่อนฝูงอบรมติดต่อท่านที่เบอร์อะไรครับ
ได้ติดต่อได้ที่เบอร์ 0831535648 ครับ
ยินดีแนะนำเนาะครับมาเชิญครับเชิญครับ
ครับผม ครับ
ผมอำนาจพระครับผม ประทับใจครับได้มามีความรู้เกี่ยวด้าน
ครับ
การจราจรครับผม
ครับ ครับถ้ามีรุ่นต่อไปให้ติดต่อพี่เบอร์อะไรครับจะได้แนะนำมา
0979916737 ครับผม
โอ้ขอบคุณอย่างสูงครับเชิญครับ
โอ้ผม
ประทับใจอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับก็หานะครับคือประทับใจคืออะไรความรู้ใหม่ๆครับได้ทั้งการ
ครับ
จราจร
ครับ
ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ แล้วก็ได้พวกเนาะได้พวกเป็นจราจร
ครับ ได้พวกใหม่ครับ
โอเคครับขอเชิญครับ
ครับผมก็มีความประทับใจนะครับที่มี
ครับ
การกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะว่าทางนี้ก็คือมี
ครับ
วิทยากรที่ให้ข้อมูลที่อบรมได้ดีครับ
ครับ
แล้วเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเพื่อที่จะไปช่วยเหลือสังคมได้ด้วยครับ
ครับผม ครับ ครับถ้ารุ่นต่อไปอบรมให้ติดต่อพี่เบอร์อะไรครับ
0910526080 ครับ
ยินดีแนะนำมานะครับครับครับเชิญท่านต่อไปครับ
ครับผม
ครับ
ประทับใจเรื่องอะไรบ้างครับ
ประทับใจที่ว่าการที่เราฝึกอบรมเนี่ยคือเป็นการเรียนรู้ที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันครับผม
ครับครับแล้วถ้ารุ่นต่อไปจะมาเรียนหรือเพื่อนฝูงจะมาอบรมติดต่อท่านได้เบอร์อะไรครับ
ติดต่อที่เบอร์ 0936393348 ครับผม
โอ้ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านประธาน